เห็ดหมอกค่ะ ออกเป็นสายเลย เยอะมาก ซึ่งเราไม่กินนะ เพราะอันเนี้ยสะสมพิษ เห็ดพิษสวยมากเลย ดูสิ อือหือ แต่ว่าเราไม่ได้เก็บเห็ดนี้ เราจะมาเก็บเห็ดนี้ค่ะ เห็นไหม เห็นกันหรือยัง นี่ค่ะ Trompettes-de-la-mort เห็ดแตรดำ โห สวยมาก โอ้ ปีนี้เขาเกิดค่ะ หลายปีแล้วนะที่เขาไม่ออก ดูสิคะ นู่นค่ะ นู่นค่ะ ที่เห็นอยู่นู่นน่ะ ใช่หมดเลยนะ เนี่ย เยอะมาก เนี่ยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ เกิดเยอะมาก หลายปีแล้วนะเขาไม่เกิดตรงเนี้ย ดูสิคะเนี่ย ดอกกำลังสวยๆ เลย นี่ค่ะ ออกเป็นช่อๆ ชอบมากเลยนะเนี่ย อ่อนๆ อยู่เลย นี่ก็ใช่นะ เนี่ย ที่เห็นนี่ใช่หมดเลยเนาะ อันนั้นน่ะ ใช่เขาหมดเลย เนี่ยค่ะ กำลังออกสวยๆ เลยเนาะ โอ้โห อุ้ย เหยียบหรือเปล่า โอ้โห โถพ่อคุณแม่คุณเอ้ย สมการรอคอยจริงๆ เลยเนาะ นะคะ โอ้ย ย่างตีนลงก็จะไม่ได้เลย นี่ค่ะ Trompettes-de-la-mort นะคะ ชื่อเขาน่ากลัวแต่ว่าเขาอร่อยเนาะ โอ้ ตายแล้ว เดินมาเจอนี่ด้วย <laughs> นี่ค่ะ โห ขาขาวจั๊วะเลย